โอ้โหอาระวังเวงเลยค่ะ เละตุ้มเป๊ะ
โอเคครับ ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะ
เป็นผู้ใดคือปึงในตาขอยเถอะวะฮะอุ้ยจ่าเอ็ม ไป
หยังที่โรงพยาบาลบ่
บ่ได้ลง
อ๋อ เห็นเว้าพยา
ลงมายังลงเขาก็บ่กินเอาคอยเอาคอยปากหมาไปนี่ เขาย่านหดปากคอยผู้เขาเขาบ่ขีดเอาแต่นาทีแรกเลย
แม่นบ่
อ่าเขาไปกากบาทเลยถ้าเห็นรูปค่อยน่ะอ่าเพราะค่อยน่ะจะเป็นคนที่ไม่เอานะถ้าทำไม่ทำไม่ถูกนี่ค่อยแฉเลยเด้อ
อื ม อืมคนตรง
บ่ไปไว้หน้าอินนะผมได้
คนตรง คนตรง ๆ เนาะ
ไว้ถ้าลุงพลทำผิดนี่ค่อยแฉลุงแต่ลุงยังเข้าขั้นพิจารณญาณอยู่
อืม อืม
พิจารณญาณของคุณยายนะ ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเด้ออืม
โอ้ คองามแท้วะ
คองาม นี่ก็งามนี่
อืม
ของแท้ไม่ใช่ของปลอม
นี่ครับ มาดามเลิศมากนะครับ
เต่าค่ะ
ตัสมากนะครับตัสมาก
อ่าตาดดี ต่อไปนี้
ตัส
ดิฉันอาจจะตาด
นี่ ยายรองตัสนะครับ
ตาดกว่าทุกคน ตอนนี้เล่นมวยซุ่ม
อืม ตัสนะครับ
อืมอืม
สายตัส สายตัส
สายตาด เพราะว่าวันนี้ยายก็มาให้กำลังใจลุง มีคนเขาบอกว่าลุงไม่กินข้าวกินน้ำร้องไห้ร้องห่ม
อ้าว คือว่าจั่งซั้น
อืม ข้อยก็บอกว่าเวลาทำคลิปลุงอย่ามาก เอาพอดี อย่าเยอะ อืม ถ้าเยอะเดี๋ยวค่อยกดรายงานเด้ ไปแล้ว
ครับผม
ว่าหลายยายห้างแค่ว่าโยกชิวๆ
ขับรถดี ๆ ขับรถดี ๆ
ฮะ พูดใหม่เด้
ขับรถดี ๆ ครับผม
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่รถดี
อ๋อ
เออ
โอ
จะว่ารถยังอันนี้สกูตเตอร์
้ รถไฟฟ้า อ๋อรถดี
มาแม่นรถดีค่ะรถดีคือใส่อาหารเออ
รถดีมันต้องอยู่ในครัว ต้องอยู่ในครัวเนาะ
แม่น้
โอ งงเลยครับบัดนี้ ถูกยายรองอำแล้ว
อ่านจะว่าหัวข่อยมันจังไดสมองบ่ไปสิเมื่อแล้วได้หนีเด้อ
ครับผม ขับรถดี ๆ ครับ เอ๊ย ขับสกูตเตอร์ครับ
เออสองเทื่อเลยเด้อรับมุกบ่ทันเนาะเจ้านี่
ผิดครับ ยอมรับผิด ยอมรับผิด
ยอมผิดยอมรับผิดเนาะ
ครับ ยอมรับผิด
อืมโอเค
ครับผม
ขอให้โชคดีเด้อ
สาธุครับ
ทำคลิปก็ให้ปังๆเด้อ
ครับ ถ้ายายรองเนี่ยจะปัง
โอ้ค่อยปังอยู่แล้ว
อืม
ถึงคน FC ค่อยดูสามคนค่อยก็ว่าปังสามคนนั่นมันคือสามหมื่นเด้อ
อืม
ถ้าคนเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ยายนี่สามคน ยายก็เปรียบเทียบว่าสามหมื่น
อ๋อ
เราก็อยู่ได้
ครับผม
เราไม่ต้องไปคิดซีเรียสอะไร
ใช่ครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะครับ
ทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่างเรามาเราก็มาแต่ตัว
มันเป็นของนอกกายเนาะ
ไปเราก็ไปแต่ตัว อย่าไปคิดอีหยังมากมาย
ครับ ปวดหัว
เออ ปวดหัว
อืม
ปวดหัวหาผัวดีกว่าว่าซั่น
ฮ้วย คือว่าจั่งซั้น พ่อใหญ่ถาร้ายเด้อ
บ๊ายบาย
ครับผมไป
ไปแล้ว
ๆ ๆ
หยอกหยอกไปแล้วเด้อ
เว้าเล่นเว้าหัวซื่อเด้อครับ
โอ้ยดีสุดยอด
<laughs> เปิดไฟแหน่ เปิดไฟแหน่น่ะ นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุงนะครับ เอ็งเนี่ยเอาเอาเอลเลย
รหัสเฟซเฮียไปใส่
เอาอีกแล้วลุงตูมตามสตูดิโอ
สวัสดีครับ โอ้ย วันนี้วันอะไรวันอังคารไม่ใช่เหรอครับอุ้ยแสดงว่าหยุดหยุดราชการมาได้เนี่ยเนาะ
วันหยุดพรุ่งนี้วันหยุด
อ๋อถึงว่าเลยเห็นพี่เอ็มมาเห็นจ่าเอ็มมาผมก็
ให้กำลังใจตูมตามครับสู้ๆไม่คิดอะไรมาก
โอ้ขอบคุณมากครับพี่เอ็มครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ฮะถ่ายคลิป
ครับผม
เขาถ่ายอยู่เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
ได้อยู่
โอเคตั้งหนละ
เฮ็ดหยังครับ
อันแม่ขอร้องให้นุนี่อันเฮ็ดมะพร้าวให้มื้ออื่นสิไหว้
อ๋อ
ไหว้ขอพร ขอพรวันเกิดคุณมิยุกิกับป้าแตนพรุ่งนี้รำเก้าโมง
อืม พรุ่งนี้ก็น่าจะมีอะไรดีๆเนาะแต่เช้าๆ
ค่ะ
ป้าแตนก็น่าจะมาใส่บาตรเช้า
ค่ะ
นุก็น่าจะลุกขึ้นมาใส่บาตรแน่นอนนะครับ
บอกป้าแตนไว้แล้ว
รอดูนะครับ ถ้าผมมาน่ะนุตื่นแล้วเช้า ไปกวน
มื้อเช้าตัวไปกวนข่อยเมื่อแต่เช้าได้แต่ตีแต่ตีสี่ติ
มื้อเช้านี่มันตื่นสวยทีเดียวมื้อเช้าเนี่ย
เวลาเพิ่นสองโมงแต่ผมก็มาก็เจ็ดโมงแล้วตื่นละ
สองโมงครึ่งแล้วบางเช้านี่
ยั่วใส่เป็นเป็นเนี่ย
โอ้ยเพื่อสิได้นอน
นอนดึกอยู่เมื่อคืนน่ะเห็นอยู่
ตีหนึ่งกว่าไปเนาะ
อืม
เลิกงานก็เที่ยงคืนนะ
พวกมาต่อยกลับเที่ยงคืนหมดเลยเมื่อคืนเนี่ย
เที่ยงคืน ห้าทุ่มยังไลฟ์สดอยู่ อืมห้าทุ่มนู่นนี่ยังมี
คุณหนุ่มศรีรัตนะแม่ยายขายลูกเขย คุณหนุ่มบอกว่าแม่ยายขายลูกเขยกันหนุ่มศรีรัตนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาถึงเมื่อไหร่น้อง
ถึงเมื่อกี้ครับผม สักพักแล้ว
แม่ยายขายลูกเขยพะนะ
ผู้ใดได้ตะแคไม้ยางเอาวะ
อ่านอกจากเราจะชม
ตาแค่อิหยังก็
ตะแคไม้ยาง
ท้องฟ้าสุดสวยของ
เอาบ้าน
แบบ
บ้านกกอกแล้วนะคะ
พี่ใช้อันเดอันหนึ่ง
เออกันล่ะอีกอันหนึงไม่ใส่
ท้องฟ้าก็มืดครึ้มไปแล้ว เรามาชมแม่ยายถ่ายลูกเขยจ้าแม่ยายถ่าย
หาหาหา
บ้านไผมีอีกอันหนึ่ง
ลูกเขยปอกมะพร้าวนะคะ
แต่ว่าเห็นอยู่นี่อันหนึงอยู่ในเทิร์นเอา
ของพี่หนูนานี่บอก
งาน
อันใดก็
ไปเฮ็ดเวทีเต้
แม่น
ของไผอีกอันหนึ่งบัดนี้
บ่พาถือทางมันบ่วะ
จัก
หมองเขาจัวมันอยู่ฝั่งอยู่
ได้เบิดเนาะ
เบ็ดเบิดเนาะเอาโหลดเนาะ
อืม
มันมีตังค์เว้ย
บ่มีอีหลีล่ะ
เนาะนี่จอทางนี่
หืม
พอจอทางนี่
แม่นแม่นบ่จอทางหัวมันบ่
แม่นบ่ลุงนี่
จอก้นบ่
แม่นอยู่
ไอเดียกระตังเข้าไปใส่กระตังใหม่ เอากระตังใหม่มาให้หนูนั่งนะลูกไอ้หนูปวดขาเนี่ยนี่แม่กระตังอยู่ใส่ลูกเอามา
เหนื่อยได้นั่งจังซี่นะ แดงๆ
เออให้ไอเดียไปเอามาให้บ่บ่นั่งกระตังใหม่มันจะมาหักลูก
เดี๋ยวมาไปยืมเขาเจ้ามา แดงๆอะ เดี๋ยวมา
โอ้ลืมมาลิดเนาะ
เอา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 อื เอาป๊อกนางบัดนี้
เอาดังสิได้ภาพปกสวยๆอายุสั่นละได้สิไทยปกอายุสั่นละ
อ้าวไทยไฟท์ไทยไฟท์
เออโอ้ยเอาไหมเอาไหมโอ้ยเนาะ
ได้ขึ้นจะเป็นนักมวยไหม
บ่ได้จังหวะซ้ำ
เอา
หันหน้านี้สับบัด
นั่งเอา เอาตังค์มาให้นั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เอาตั้งให้นั่งไปก็ไปนั่งเขียงโอ้ย
เขาจะนั่งยังสี่แม่นบ่
เป็นขี้กากนึกว่านั่งเขียงนั่น
เขาจะนั่งยังสี่แม่นบ่
บ่แมนดอกเฮ้ยหนู
อ๋อวันนี้ตั้งกล้องวันนี้ตั้งกล้อง
ตังค์ให้นั่งไม่นั่งพื้น
เขาก็เฮ้ยเขาก็ตั้งให้นั่งค่ะเฮ็ดไปนู่นนี่เอ้ยเอาแล้วแต่ดอก
ไม่นั่งเสียง
คอนเทนต์คอนเทนต์โอ้ มีดคมเลยวะหักเลยอะขาดเลยอะ
โนะปอกไปเลยบอกเจ็ดแปดแปดหน่วย
ยังไม่ได้อ่ะ
ห่างออกมา
ยังไม่ได้ที่นะคะ
เอาเก้าหน่วย
โอ้เก้าหน่วยนะครับเอา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาค่ะหนูนาพาไปดูนะคะ มาดูน้องบ่าวนุกำลังทำอะไร
กำลังเลง
โหเลงเลยใหญ่เลงใหญ่เลยนะคะ
เจาะมะพร้าว
ไลคู่กันกับเพชรสมรทีวีจ้าเลงใหญ่เลยเลงใหญ่ หั่นแบบมืออาชีพเลยนะคะ
มันเหนียวไว้เด้อเหนียวนะ
กำลังทำมะพร้าวค่ะ
อืมเสียว
มาชมมาดูกันนะคะน้องเปรี้ยวอย่าลูกน้องเปรี้ยวเดี๋ยวแม่พาลงเดี๋ยวเอาปิ้งไก่ไก่ปิ้ง
ไก่ย่างไก่ย่างพัดลมนะลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเปรี้ยวอย่าลูกอย่าน้องเปรี้ยวอย่าน้องเปรี้ยวอย่า
จะทำได้หรือเปล่าครับเก้าลูกเลยครับผมว่าทำได้สบายสบายเลย
บรรยากาศ ตอนค่ำนะครับ ที่กกอกนะครับ
สามหน่วยห้านาที
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ก็เกาะติดสถานการณ์นะครับ อยู่หน้าบ้านลุงนะครับอืมบรรยากาศค่ำๆนะครับ รู้สึกว่าหมอก จะมีเนาะมีหมอกมีอะไร เพราะว่ามันขาวๆนะหน้ากล้อง